สวัสดีครับ ฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้มารับจ๊อบครึ่งวันครับ ครึ่งวันหรือวันหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ พอดีเขาโทรให้มาช่วยย้ายรถให้หน่อยนะครับ พอดีรถเกี่ยวมาเกี่ยวแถวๆบ้านนะครับ รถเกี่ยวเถ้าแก่เก่าครับ ที่ผมเคยขับอยู่นะครับ ก็มาเกี่ยวแถวๆบ้าน คนขับเทรลเลอร์ไม่มีนะครับ ก็เลย ให้ผมมาย้ายรถ ให้ผมมาช่วยย้ายรถให้หน่อย ตอนนี้ก็รอเทรลเลอร์อยู่นะครับ เทรลเลอร์ยังไม่มา ตอนนี้รถเกี่ยวก็จอดอยู่บ้านนายหน้านะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ย เทรลเลอร์ เดี๋ยวรอเทรลเลอร์ก่อนครับ ว่าจะได้ขับคันไหน ย้ายคันไหนนะครับ นี่รถเกี่ยว จอดอยู่สองคันนะครับ นี่ครับ จอดรอ ถอดกองไปเป่าด้วย เราไม่เอาอะไรอุดรูไว้เลย น่าจะเอากระสอบอุดสักหน่อย เผื่อนกกระจอกเข้าไปข้างในครับ นี่ครับ คันนี้เครื่องน่าจะหลวมเยอะแล้ว ควันออก ควันระบายออกเยอะเลยอะ นี่คันนี้ คันที่ผมเคยขับอยู่นะครับ คันนี้ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ ยังใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เก่า เปลี่ยนช่วงล่าง เปลี่ยนช่วงล่างไปแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนช่วงล่าง เพิ่งจะเปลี่ยนช่วงล่างไป อื้อหือ โคตรน่ากลัวเลยท่อ ยังไม่ออกจากบ้านกันเลยนะครับ โทรไปหาผมนี่ตั้งแต่เช้า ผมก็คิดว่าอยู่ที่นี่กันแล้วนะครับ ผมก็เลยรีบมา ที่ไหนได้ยังไม่ออกจากบ้านกันเลย ต้องมาเช็ครถอีก ครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นเทรลเลอร์ที่ผมเคยขับอยู่นะ โอ้โห มาสายมาก 10 ล้อกระเทยนะครับ 10 ล้อเล็ก คันนี้น่าจะเป็น HO 7D มั้ง 7D หรือ 7C เนี่ย
พูดอะไร ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาไงพี่
ยัง เต้ละไป เราอะไม่รู้ปุ๊บเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไอ้ปุ๋มไปลงก่อน เอาไอ้ปุ๋มไปไอ้แปลง
ในหน้าก็กำลังจัดงานอยู่ นี่ครับในหน้าผู้หญิง
ฝากปุ๊บ ของกรุงเทพ เออ
จำไม่ได้แล้ว อาจจะ
แล้วเราอะไปปุ๊บไปลงไปต่อให้เฮียวีเขาหน่อยนะแล้วไปไหนปุ๊บได้
อาจจะระบีวะเนี่ย หรือไปเลย ฮะ อัดแล้วโอเคอัดวันเว้นวัน คันนี้ทำไมเครื่องหลวมจำหนับเลยมั้งเนี่ย ควันระบายออกเยอะเลยอะ ไม่หลวมเร็วยังไง
แหวนตาย
ฮะ อ๋อเครื่องน็อกน้ำเหรอ
เออแหวนตาย
เออเมื่อวานสังเกตดูว่าควันออกควันระบายออกจำหนับเลย เครื่องน็อกน้ำ คันนี้ไปก่อนนะครับ เอาคันนี้ไปก่อนแล้วก็ผมจะขับ สภาพข้าวครับ นี่เกี่ยว ประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะแล้วนะ น่าจะแล้วนะครับนี่ดินขาวเลยนะครับ ดีนะยังเป็น สมัยนะครับ ยังรูปกระดานยังตีมีรถตีดินยังเลี่ยมหน่อยครับ สมัยก่อนนะโหสำรวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนาสำรวย ถ้าดินแบบนี้เนี่ยมันไม่ต้องพูดเลยแทบร้องไห้ โดดหัวที่หมูตำเลยครับ เดี๋ยวนี้แห้งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันมีรถแดงครับรถตีดินก็ยังเลี่ยมหน่อย น้ำในคลองครับแห้งหมดแล้ว เป็นน้ำเปรี้ยวนะครับ ไปครับผมจะไปย้ายอีกคันหนึ่ง ไม่รู้จะขับได้เปล่า ไม่ได้ขับมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ขับมาน่าจะประมาณ10 ปีแล้วล่ะ ล็อกเบรกไปเลยนะครับนี่ใช้เหล็กล็อกไปเลย เอากระไดขึ้น ถึงจุดหมายไปอีกหนึ่งคันนะครับ โอ้ กว่าจะมาถึงครับ ไม่ได้ขับนานครับ ไม่ได้ขับมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ รถใหญ่ รู้สึกว่าจะขับยากครับ เกียร์ก็เข้ายาก ค่อนข้างจะขับยากครับ เพราะว่า ล้างเวทีไปนาน อีกอย่างก็ เกียร์เข้ายากนะครับ แล้วก็คลัตช์ค่อนข้างจะต้องย้ำคลัตช์แล้วก็ถึงจะใส่เกียร์ได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยว่างเยอะมากเลย ขับเร็วไม่ได้นะครับ นี่ยิ่งทางเฉพาะนี่อันตรายเลยนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยมันว่างเยอะ อย่างเสียวเลยครับเพราะไอ้เส้นทางที่ผมย้ายมันจะเป็นคลองปูนครับคลองเล็กๆเฉพาะรถพอดีเลย แล้วพวงมาลัยมันว่างเยอะ ขับเร็วไม่ได้เลยครับ เสียว ก็วันนี้ย้ายคันนี้เสร็จก็พอดีเลยคันนู้นแล้วพอดี ย้ายคันนู้นไปลงก็คันนี้ก็แล้วพอดี นี่ครับเขาถึงเรียกตัวมาใช้งานนะครับ เพราะว่าวันนี้งานเก็บเยอะ งานย้ายเยอะ ย้ายมาอีกหนึ่งแปลงครับ ถึงคันนี้ก็เกือบเสร็จพอดีเลย อุ้มที่สอง น่าจะได้อยู่ประมาณ3อุ้มนะครับ โอ้ลมโคตรแรงเลยวันนี้ นะครับ วันนี้อาสาขับเทรลเลอร์นะครับ ย้ายได้3เที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าก่อนจะเสร็จงานไม่รู้กี่เที่ยวนะครับ นานๆทีขับทีนี่โอ้โห กระแทกปวดหลังเลย ออกเขียวไปหน่อยนะครับข้าว เสร็จแล้วครับอีกหนึ่งเจ้า อีกหนึ่งเจ้าครับ ประมาณ 4-5 ไร่ ก็เกือบหมดแล้วครับทุ่งนี้เหลือแต่ตอซัง เดี๋ยวเสร็จเจ้านี้ก็ ย้ายไปรวมกันนะครับ เหลืออีกเจ้าหนึ่ง พอดีหมดเวลาพอดีนะครับวันนี้ คันนี้เหลือประมาณอุ้มหนึ่งอุ้มครับคันนู้นก็เหลืออุ้มหนึ่งเดี๋ยวจะรอรับคันนี้ไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาเหลือเท่ากัน <laughs> เกียร์ก็ใส่ยากนะครับหรือว่าผมยังไม่ชินเนาะ คนเขากลับขับเรื่อยๆเนี่ยเขาน่าจะชินแล้วล่ะแต่ผมยังไม่ชินดูทางเลยครับเนี่ย คลอง เป็นทางครับโอ้โหโคตร อ้าวรถมาอีก โอ้รถมาครับ เอ้ยแกถอย <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องถอยให้รถ เล็กมาก่อนครับ เพราะว่า มันจำกัดทางมันจำกัด ตกคลองแล้วมั้ง โอ้ เนี่ยครับทางเนี่ยหน้าฝนน่ะ จำเพาะเลยนะครับอันตรายมาก เส้นนี้หน้าฝนนี่ต้องใช้ฝีมือเลยครับ หงายปิ้นเผาไปหลายคันแล้วนะครับทุ่งนี้ อย่าประมาทเลยครับเพราะว่าน้ำทั้งสองฝั่งเลยอีกฝั่งหนึ่งนาอีกฝั่งหนึ่งคลอง <laughs> จบไปอีกหนึ่งเจ้าครับเดี๋ยวไปรวมกัน เจ้าสุดท้าย อีกหนึ่งย้ายนะครับ เดี๋ยวไปรวมกัน อีก 8 ไร่สุดท้าย เครื่องเคยน็อกน้ำนะครับคันนี้ ควันออกเลย ควันระบาย ก็วันนี้ไม่มืดนะครับ 8 ไร่ได้ไปสองอุ้มแล้วนะครับ สองอุ้มมูนๆ เลย หางเต่าเลย มืดพอดี ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ก็หลงฟาดเรียบ Channel นะครับ ทางเพจก็เป็นฟาดเรียบ Channel นะครับ ทางช่อง TikTok ก็เป็นฟาดเรียบ Channel ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะใช้บริการผมอีกหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้มีเจ้าเดียวนะครับ ถ้าไม่ใช้บริการผม ผมก็จะไป <laughs> ผมจะไปหาตีหนู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มืดพอดี เดี๋ยวต้องย้ายรถเข้าบ้านอีก ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ